มันก่อน ไหนก็ได้
ข้างบน
ลองเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ขับไปเรื่อยๆ เอาพับให้แม่เรียมดับเลย
เดียวกับ หืม
อะไร
ระวังลื่น
ระวังลื่น
หน้าประตู ตอนนี้มีป้าย
ถ่ายรูปไหม ตรงช่องว่างนั่นน่ะ ใช่ อ๋อหามุมอื่น ผมแม่หลุดละ ทะเบียน นอนกลนอ่ะ ตื่นมาก็กิน กินแล้วก็นอน คาเฟ่เยอะนะ สวนบัวก็มี ตัวเปิดกระจก ไม่มีความแข็งแรงใดๆ ว้าย ปีเตอร์ ไม่มีความแข็งแรงเลย ขาตั้งกล้องไม่มีความแข็งแรงใดๆ
เย้ แล้ว
ก็เดินไปเรื่อยๆ ไป ใช่
เคยมาไหม น้ำนองหรือว่าฝนตกหรือว่าอะไร
ว้าย
ขึ้นบนเลย
เนินกอล์ฟ
พอออนมาเดินด้วยกัน
ใช่สนามกอล์ฟขึ้นบนเลย
มาเดินด้วยกันพอออน
สมัยสงครามโลก
อู้น้ำเยอะนั้น ไม่มีใครเลยมีแต่เรา
สมัยสงครามโลกอะสะพานเนี้ย เมื่อกี้รถไฟก็หายนี้ไป
อยากเข้าไป
ฮะ หนึ่งสองสอง เบียดหลังตรงๆหน่อย
ก็นั่งไปดิน่ะราง
โอเค หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง แล้วเนอะนี่ซูมเนอะ อยู่ใกล้ๆแม่เสมอกัน ไม่ต้องกลัวรถไฟไม่มา
เก๊เก๊เก๊เออ มันไม่มาหรอกถ้ามาเขาจะประกาศ
หนึ่งสองซูมมาหน่อย หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เลยมา
เปิดกระจก
เปิดกระจกลูกเพราะว่า
บรรยากาศ แล้วข้างหน้าจะเป็นทางแยกอะไร ลำปาง ชายแดนลำปางลำพูน
ข้ามไปก็จะเป็นลำปาง ถึงละแค่นี้แหละ นี่บ้านเพื่อน หัวไปทางพุทธ
อยากได้นะขนมอะไรตรงนู้นไหม เดินหาไป
สายไฟเลย สายไฟเลย
ไปทางไหนจะไปทางนู้นเลยไหมหรือจะไปขนมนี้ นี่เลยก็ได้
ขนมกินยัง
อยากเนี้ย
อืม
อยากงั้นเดินไปนี่เลย
อืมไม่ค่อย
เดินไปนี่ก่อน
กดยัง
อืม
ถ่ายแน่ว่ะ แม่สวยอยากถ่ายไว้
อ๋ออุโมงค์
มันมีทางเทรลขึ้นไปด้วยนะ อุ๊ยตรงนี้ก็สวยนะ ถ้าอยากได้รูปตรงไหนก็บอกแม่ ก็จะถ่ายให้
มีน้ำตกลงมาเป็นดอยเลย
เออ
น้ำไหลลงมาจากดอย
อืม
ประมาณตอนฝนไม่ตกมันไม่มีฮะ ข้างๆ น้ำตก ดูน้ำตกน้ำตกไม่คือเป็น
โอ้โห
อยู่บนเนินออกเป็นดูน้ำตกนี้
จะตกไหมเนี่ย มีน้ำตกเลยจ้า โอเคเดี๋ยวเราต้องกลับเจ้าพ่อขุนตาลนะลูก มาถึงแล้ว ตะเพียนต้องสูงขึ้น ไปตรงไหน
อืม ลื่นตก
ถ่ายพ่อด้วย ถ่ายพ่อ ดีมากช่างภาพ
ขาตั้งกล้องเคลื่อนที่
จะได้3 คน ไม่ต้องยื่นมันได้หมดเลยมันเก็บหมด พี่ก็สู้ชีวิตแต่เนาะ ไปขึ้นไป
มันไม่เห็นตรงนี้
ไม่เป็นไรเอาที่ลูกได้ก็ทำตามนั้นแหละ
ไม่เป็นไร มันจะไหว้ท่านข้างบนก็ได้ ศาลเจ้าพ่อเหมือนกันแต่ว่าคนเดินขึ้นไม่ได้ก็ไหว้ข้างล่างได้ใช่ไหม นี่เราไหว้ข้างบนเลย วางนะลูก สวยสวย สวยนะ สวยไหม
อืม
เดี๋ยวมอดนี่ยังงามอยู่
สวยเลย เออมอดสวยมาก เดี๋ยวแม่ไหว้ก่อนนะ เพียงอยากถ่ายแล้วก็ถ่าย จะลื่นหน่อย แล้วก็พาตีต่อลงแล้วเดินแบบไม่แบบ เดินปุ๊บมาก็ได้ ผมหลุดลุ่ยหมดแล้วไม่ไหวแล้ว ตะเพียนเดี๋ยวเอาตะเพียนเอาตังมาใส่ตู้บริจาคตรงนี้ที่ติด ตู้บริจาคอยู่ตรงนั้นตะเพียนยังไม่ได้ไหว้เดี๋ยวขึ้นทางนี้ตะเพียน ขึ้นไป ตู้บริจาคตะเพียนถอดรองเท้าง่ายกว่าเพื่อนละ ไหว้ด้วยนะลูก แม่เจ้าพ่อขุนตาล แม่ร้อนเหลือเกินตอนนี้ อันนี้เป็นเส้นแบ่ง เดินข้างบน นี่ บ่อน้ำลำปาง แนวแบ่งเขต
นี่อยู่ชายแดนนั่นนี่ลำปางนี่ลำพูน
จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน
นี่ไง
ใครมาเปิดบ่อน้ำลำพูนไว้แน่ อุ้ยมีปลา ปลาอย่างเนี่ย เป็กโอ้ยอีหก
หัวกบ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
แล้วมันจะขึ้นยังไง
หวกหวกมันไปขึ้นมันก็โดดขึ้นอะกะกระโดดนั่นนะเห็นไหมมีบางตัวที่กระโดดเกาะอยู่ตรงนั้นแล้วอะ
เริ่มจะมีตีนแล้ว
เริ่มมีตีนแล้วเห็นไหม
มีกบไปเขียดไง
<laughs> เออ นะมีคนเอามาอาหารมาให้
กินอาหารในถุงดี
นี่
เรื่องฝนตกได้ไม่เปียก
อะไรนะ สาธุ สาธุ โอ้ยไหวไปเถอะลูกมันไม่เป็นไรหรอก ไป นั่งพักกินน้ำกันก่อนแล้วรถไฟกูจะได้เห็นไหมนะเนี่ย นี่กูจะได้เห็นรถไฟไหม นั่งพักกินน้ำก่อนเดี๋ยวเราจะ
สันสดใสฟ้าสวยอ่ะขึ้นไป 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3
แล้วล่ะไป ไปร้านน้ำกัน
ยังล่ะไม่ตายอ่ะ
มากินถ้าเขามากิน
เพิ่งก็กินโคกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนมเล่น นะตัวนั่ง
คือถ้าจะกินไปก๋วยเตี๋ยวอีบะกินกินหม้อน้ำอย่างเนี้ย
มือ อยากได้มุมไหนมุมนี้ไหมนั่งกับมุมนี้ไหม
ตะเพียนอยากกินอะไรไหมเป๊ปซี่ ไปกินโค้กกินอะไรเนาะแต่พิงเกิลก็มีอะไรก็
โอ้
เนี่ย
มี
โห
เอาโค้กซีโร่
แล้วก็ดูนี่เหรอมั้ย
ไป
นั่งเฉย
เข้ามาถ่ายรูปเราค่ะไม่ถ่ายรูปอันนี้เนาะ
ไม่เอาตังค์เหรอ
แม่มันไปอ่ะ
เดี๋ยวเอาวางปีก่อน
ไม่ถ่าย
โมยังไปไม่ถึงเลยเพื่อน
ของหนู
หนึ่ง
รวมกันหมดเลยค่ะ
สอง สาม
2 4 6 6 100 110 บาทเจ้าไปถึงแล้วค่ะ
ต้องใส่ครับจะกินนะครับนั่งนี่ได้เนาะ
ได้เลยค่ะนั่งตามสบายเลยเจ้า
เราไปอี้มันนั่ง ต้องลบมุมอ่ะนี่มัน
ขอบคุณพี่แหวะคุณน้อง
อ๋อครับ ขอบคุณครับพี่
ฝนตก
ฝนตกทั้งวัน
เจ้า น้ำตกตรงบนอุโมงค์จะปอไหลเนาะกูเตือนน้องมาที่เคยไหลกูเตือน
ฝนตกกับเจ้ากับตกกันนักอ่ะ
เจ้า
ผมผสมกันเผื่อมันออกไปให้มันตีแววไปซีจี
แวะกลับบ้านทานหน่อยนึง
นะครับ
เพราะว่าป้าไก่สั่งขนม มาแล้วแน่ เออร่มพอดีเลยตรงนี้
แต่เพียงว่าจะมาทางไหนอ๋อ
มาทางไหนอ่ะ
คิดว่าอ๋อ ไม่จะไปไหนไม่รู้แล้วพ่อไม่ดูบอร์ด
ได้เอามาจากทางนู้นป่ะ เอ้ยมานี่
บอกว่าเชียงใหม่
จะไปเชียงใหม่แล้วจะมาเชียงใหม่เอาปั่นมามัน
อัน สองคนที่ลากกันไปลากกันมาอยู่ในห้อง เจ้าจี กินไม่หมดก็ให้หมา นั่งกินตะเพียน
สบาย
อย่างนี้แล้วก็กิน
กินไป
ดูดิ
สบายอ๋อพอละอย่างนี้ละ
ตะเพียนรู้สึกแม่ มาจากทางนี้ใช่ไหมตะเพียนว่า จริงไหมจะไปทางนู้นใช่ไหม
ไม่ไปลำปางนะตรงที่
นั้นลำปางนะ นี่เชียงใหม่
ไม่
อันนั้นมาจากเชียงใหม่จะไปลำปางอันนี้มาจากลำปางไปเชียงใหม่
ป้ายตรงนี้มันบอกคือเชียง
จะไปเชียงใหม่ก็ตั้งมาอุโมงค์อ่ะ
ถ้าไปเลยถ้าไปเชียงใหม่ก็มาจากอุโมงค์ เฮ้ยเราไม่ ป้า
เอาไปเลือกดูไปซื้อทุกอย่าง ไปเลือกดู
ขายอันตรายเจ้า เจ้า
อ่ะทะเบียนเอา
มันเลือกอะไรตะเพียน
ตังค์ไปพ่อไปจ่าย
ซื้อไปกินบ้าน
เอาน่องมาเลยลูก
ข้ามมาเลยลูกข้ามมาเลย
โปรดทราบครับผู้โดยสารมีตั๋วเดินทางกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 407 รอบเวลา 13:30 น.ปลายทางเชียงใหม่ อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่ 2 ครับ
เรียกห่วง เดี๋ยวคนข้างหน้าก็จะดึงห่วง จากกันเนี่ย
โปรดทราบครับที่นี่สถานีขุนตาลที่นี่สถานีขุนตาล ก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
ถ่ายแล้วเหรอ
นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่น ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 407 เมื่อออกจากสถานีขุนตาลไปแล้ว จึงรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีทาชมพู ศาลาแม่ทาหนองลม ลำพูนเป็นสถานีต่อไปครับ
ทะเบียนรถ มา
ไม่รู้จะอยู่
ถ่ายได้แป๊บนึงเห็นไหม อันนี้ รถธรรมดา ตอนเย็นวันนั้นที่แม่มาเนี่ยรถมอน รถมอน โต ตะเพียนเห็นไหมที่เขาขว้างหัวขว้างอะไรกัน
ป้าง
ไม่ขว้าง
ของ
เออนั่นแหละถ้ามันคล้องผิดเป้านี่ทำไงวะยังงง ปิดกดปิดได้เลย กิน น้ำเย็นนั่งตรงโน้นเหรอลูก หรือว่านั่งกับแม่ตรงนี้
เป็นเป๊ปซี่ก็พอแก้ว
ไม่นั่งนี่เหรอพ่อออส
ไปยัง ระหว่างเธอกินเนื้อมาแล้วแดนี่
แม่ใส่ไข่นะเนี่ยอยากให้มันข้นๆ แล้วไม่มีใครเอาผักมาเลย
ฟังเลยฟัง
เดี๋ยวไปเอาผักมานิดหน่อย